สวัสดีครับ DAN Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีตัดต่อวีดีโอด้วยแอป inshot นะครับ พร้อมกับวิธีการลบลายน้ำในแอป inshot กันครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้าไปที่วิดีโอครับ ตามตัวชี้มาเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลือกวิดีโอที่ต้องการลงครับ เสร็จแล้วนะครับ ติ๊กถูกครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมอยากจะให้ความรู้เพื่อนๆนิดนึงนะครับ คลิปวิดีโอนะครับที่ใช้สำหรับในการลง YouTube นะครับ จะมีสัดส่วนอยู่ที่ สิบหกต่อเก้า นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆต้องจำไว้นะครับ เพราะว่าต้องใช้ตลอดนะครับ เอาละครับ ต่อไปนะครับ เราจะเริ่มการปรับขนาดสัดส่วนกันครับ ให้เราไปที่คำว่าผ้าใบตรงนี้ครับ ตามตัวชี้ไปนะครับ เลื่อนหาสัดส่วน สิบหกต่อเก้า ครับ จิ้มเลยไปจิ้มไปเลยนะครับ เสร็จแล้วติ๊กถูกครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นวิธีการตัดด้านหน้าคลิปวิดีโอนะครับ ให้เพื่อนมาที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ตัวชี้ตามตัวชี้ไปนะครับ ให้เพื่อนจิ้มแช่ไว้ครับ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนไปทางขวา เนื้อหาของคลิปวิดีโอนะครับ จะหายไปนะครับ นี่คือวิธีการตัดด้านหน้าคลิปวิดีโอนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นวิธีการตัดด้านท้ายคลิปวิดีโอนะครับ ให้เพื่อนปัดไปทางซ้ายครับ ให้สุดเลยนะครับ ปัดทางซ้ายให้สุดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนดูที่สัญลักษณ์ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ จะมีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ มีไว้สำหรับนะครับ ตัดด้านท้ายคลิปวิดีโอนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เหมือนกันครับ ให้เพื่อนๆจิ้มแช่ไว้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนเลื่อนไปทางซ้ายครับ เห็นไหมครับ เนื้อหาของคลิปวิดีโอจะหายไป เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะครับ วิธีการนะครับ ตัดด้านหน้าคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็นะครับ วิธีการนะครับ ตัดด้านท้ายคลิปวิดีโอนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเข้าใจนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นวิธีการลบลายน้ำครับ วิธีการลบลายน้ำนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ครับ ตามตัวชี้ไปนะครับ มันจะมีตัวหนังสือเขียนว่า inshot อยู่นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ จางๆสีขาวๆนะครับ ให้เพื่อนจิ้มไปหนึ่งครั้งครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนไปที่คำว่าลบฟรีครับ ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนจิ้มไปหนึ่งครั้งครับ จะมีโฆษณามาให้ดูประมาณ สามสิบ วินะครับ ให้เพื่อนดูหน่อยนะครับ เพื่อสนับสนุนแอปพลิเคชันของเขานะครับ ไม่นานครับ แค่ สามสิบ วิเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้นะครับ
Want to create an effect like this?
รอจนกากบาทขึ้นมานะ ครับ
All you need is the Hailuo A I app.
ก็ค่อยปิดคลิป วิดีโอนะครับ
Choose a photo you like, and when entering your prompt, be sure to clearly specify the child's age,
บางคลิปก็อาจจะนาน นิดนึงนะครับ
hair color,
อาจจะ เกือบถึงหนึ่ง
actions, and the overall mood of the photo.
นาทีได้นะครับ แต่ไม่ถึงหรอกครับ
Just like this, Hailuo A I will bring your ideas to life with stunning visual results. Give it a try now.
ก็รออีกสักระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเครื่องหมายกากบาทขึ้น มา
New app users get five hundred credits.
อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้มี
Download Hailuo A I today.
สัญลักษณ์เครื่องหมายกากบาทขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้ตามตัวชี้ไปนะครับ ให้เพื่อนปิดเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เป็นวิธีการนะครับ ตัดต่อวิดีโอด้วยแอป inshot พร้อมกับวิธีการลบลายน้ำในแอป inshot เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับ เป็นวิธีการบันทึกนะครับ ให้เพื่อนไปที่คำว่าส่งออกครับ ด้านบนนะครับ ตามตัวชี้ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนสังเกตตรงนี้ครับ ความละเอียดของภาพ ความละเอียดของภาพตอนนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ พี นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความจำโทรศัพท์เยอะนะครับ สามารถใช้ความละเอียดนี้ได้นะครับ แต่กลับกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความจำน้อยนะครับ ให้ปรับความละเอียดได้ครับ ความละเอียดน้อยสุดของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับ จิ้มไปหนึ่งครั้งครับ เสร็จแล้วนะครับ เลือกคำว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เห็นไหมครับ ตอนนี้ปรับขนาด เอ้ย ไม่ใช่ปรับขนาดนะครับ ปรับความละเอียดของภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ไม่ต้องสนใจครับ ให้ใช้ค่าเดิมได้เลยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนกดคำว่าส่งออกตรงนี้ครับ ด้านบนนะครับ ปึ๊บ ก็จะมีโฆษณามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆดูให้จบก่อนนะครับ ให้มีเครื่องหมายกากบาทขึ้นมาก่อนแล้วค่อยปิดนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มีเครื่องหมายกากบาทขึ้นมาแล้วก็ปิดได้ครับ ก็รออีกนะครับ ตอนนี้ยังโฆษณายังมีอยู่นะครับ รอจนกว่าเครื่องหมายกากบาทจะมาให้เราปิดก่อนนะครับ ก็เห็นไหมครับ มาแล้ว แล้วก็ปิดนะครับ เอายังไม่หมดนะครับ ยังมีอีกครั้งหนึ่ง เอากากบาทมาแล้วปิดครับ ต่อไปครับวิดีโอก็เริ่มทำการนะครับ บันทึกให้กับเราแล้ว เสร็จแล้วครับ วิธีการตัดต่อวิดีโอด้วยแอป inshot พร้อมกับวิธีการลบลายน้ำในแอป inshot ครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับ จะมีวิธีการตัดต่อแบบไหนอีกนะครับ ก็ให้เพื่อนติดตามไว้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะนำคลิปวิดีโอมาสอนวิธีการทำให้เพื่อนดูครับ เอาละครับ ก่อนจากลากันในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่านะครับ คลิปนี้ดีนะครับ มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ แต่กลับกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ไม่ดีไม่มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไม่ไลค์ให้กับผมด้วยครับ เพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปให้กับผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ